เอาเลยครับผมก็ต้องขอสวัสดีคนดูทุกคนด้วยนะครับ วันนี้นะครับคนดูผมก็จะมาเล่นเซต skill patch ใหม่นะครับก็เรียกได้ว่าเซตนี้นะครับแบกทีมโคตรดีนะครับแล้วผมก็จะมาเล่นกับปืนใหม่นะครับวินเชสเตอร์นะครับก็เรียกได้ว่าปืนนี้เนี่ยโคตรฮิตนะครับคนดูก็เราจะมาเล่นกันนะคนดูก็เดี๋ยวไปดู skill ตัวละครกันนะครับว่าผมใช้ตัวอะไรกันบ้างนะครับคนดู
ใครที่กำลังมองหาร้านเติมเกม Free Fire ราคาถูกต้องร้านนี้เลยขั้นเทพบริการเติมเกม Free Fire ราคาถูกเติมไวและยังมีเกมอื่นๆอีกเพียบใครสนใจลิงก์อยู่ใต้คลิปเลยนะ
และนี่ก็คือเซต skill combo ที่ผมจะมาเล่นในวันนี้นะครับคนดูก็เรียกได้ว่าเซตนี้นะครับโคตรถึกนะคนดูเออตัวแรกที่ผมจะใช้ก็จะเป็นตัวของฟอร์ดนะตัวนี้เมื่อเราโดนโจมตีเนี่ยเราจะได้รับการฟื้นฟู เอช พี นะคนดูตัวนี้โคตรโกงนะตัวต่อมานะครับก็จะเป็นซานินะครับตัวนี้เมื่อเรากดใช้ skill เนี่ยเราจะได้รับโล่สามสิบหน่วยนะครับให้เพื่อนร่วมทีมด้วยนะตัวนี้เออตัวต่อมาก็จะเป็นลูกูเอต้านะครับตัวนี้เมื่อเราสังหารศัตรูหนึ่งคนเนี่ยเราจะได้โล่สิบห้าหน่วยสูงสุดคือสี่สิบห้าหน่วยนะครับคุณดูเออโคตรโกงตัวต่อมานะครับก็จะเป็นนี่เลยเครนตะนะครับคนดูก็เมื่อเรากดใช้ skill เนี่ยเราจะสร้างโล่ด้านหน้าให้กับตัวเรานะครับป้องกันความเสียหายถึงกับ หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับคนดูเออโคตรโกงนะก็เดี๋ยวเราจะไปดูกันในเกมกันเลยดีกว่าว่าเซตนี้จะโหดจะโกงขนาดไหนและไปดูกันเลยดีกว่าว่าปืนวินเชสเตอร์เนี่ยจะโหดขนาดไหนนะครับคุณดู และจังหวะนี้ผมก็อยู่ในเกมเป็นที่เรียบร้อยนะครับคุณดูก็โดดมาที่เขตบิมาสกินะในเกมนี้เนี่ยผมกดมาสองสี่นะมาดูกันนะครับว่าเซตนี้มันจะไหวหรือเปล่ากับปืนใหม่นะเออ ก็หลังจากที่ห่างหายกันไปนานนะครับคนดูก็เรียกได้ว่าเนี่ยผมเจ็บคอนะก็เลยพากเสียงไม่ได้ไม่ได้ลงคลิปมา สี่ถึงห้า วันเลยนะครับอื้อหือ มาตอนนี้เราก็ได้ปืนดีมาแล้วก็จะเป็น วี เอส เอส แล้วก็อ่า ยู เอ็ม พี นะแล้วเมืองนี้เนี่ยคนโคตรเยอะเลย มาจะไหวหรือเปล่าโอ้โหข้างหน้าเหมือนจะมีตัวด้วยนะคนดูมาหมดอะซ้ายขวาหน้าหลัง กดมาสอง วี เอส สี่ จะได้ที่หนึ่งหรือเปล่าจังหวะนี้ วี เอส เอส แพทใหม่นี่ รู้สึกว่าแพทใหม่นี่น่าเล่นมากเลยนะครับคุณดูมีอะไรหลายๆอย่างเลยนะมาเดี๋ยวเราจะเข้าไปเล่นนะไอ้ตัวนี้มันพันยาอยู่ว่ะแล้วจังหวะนี้เข้ามาปาดขวาเรียบร้อยดาวไปหนึ่งยังไงเปิดโล่มาแบบนี้โอ้โหดาวไปสองยิงไม่เข้านะครับคุณดูติดโล่นะเออนี่ซ้ำซ้ำ
Double kill.
ซ้ำเอออาจจะพูดติดๆขัดๆนะครับคุณดูเพราะว่าตอนนี้เนี่ยเสียงผมก็ยังไม่หายดีนะก็คือว่าเจ็บคอนะครับคอหายเจ็บคอแล้วเนี่ยก็คือเสียงเสียงแหบเลยนะคุณดูก็ต้องขออภัยกันด้วยนะ ก็ระวังเรื่องสุขภาพกันด้วยนะครับก็ดูช่วงนี้ฝนตกบ่อยแล้วก็ไวลงไวรัสเยอะมากนะก็หลายๆคนก็ติดวงติดหวัดมาแล้วแล้วเหมือนข้างหน้าจะมีตัวแบบนี้ก็ดาวไปหนึ่งโอ้โหข้างหลังหลอย โชคดีนะครับว่าเซตนี้มันเป็นเซตถึกนะก็คือแบบว่ายิงผมไม่ตายแล้วจังหวะนี้ดูดิสวยขอซ้ำเป็นตัวนี้ก่อนนะ ยังไงจังหวะนี้อือหือเราได้มาสามคิวแล้วนะครับคนดูก็ถือว่าโอเคนะ
Triple kill.
แล้วเหมือนข้างบนก็จะมีตัวด้วยซื้ออะไรมาซื้อเกาะสามมาข้างบนมีหนึ่งตัวนะคุณดู เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว คือตอนนี้คือยังไม่เจอปืนใหม่เลยรู้สึกว่าปืนใหม่มันจะมีให้ซื้อด้วยนะไม่ไม่แน่ใจนะคุณดู คือผมลองไปเล่นมาแล้วเกมหนึ่งนะแพทใหม่เนี่ยคือแบบว่าโคตรแรงนะคุณดูสองเม็ดคือตายสองเม็ดตายแล้วยิงแบบอย่างแรงอ่ะ แบบว่าแป๊ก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 อย่างเงี้ยโหดจริง มาตอนนี้คนเหลือสามสิบเจ็ดเราได้เป็นอ่าพาราฟาวพาราเฟลมานะเนี่ย แล้วก็จะมีพวกอุปกรณ์ใหม่ๆนะ ที่ จี เอ็ม ได้อัปเดตเข้ามานะครับคุณดูก็เรียกได้ว่าโคตรโกงเลยนะครับแต่ละอันเนี่ย
What a takedown. Your team's absolutely on fire.
โอเคไม่รู้ว่าเมืองนี้หมดคนหรือยังนะโอ้โหแล้วเหมือนผมเปิดโดนไปมันจะมีตัวด้วยนะข้างบน โอเค ก็สำหรับน้องๆคนไหนนะครับที่เพิ่งเข้ามาดูช่องพี่เป็นครั้งแรกก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามและที่สำคัญนะครับก็อย่าลืมฝากกดกระดิ่งกันด้วยนะเพื่อจะได้ไม่
Wow, full team's back from the ashes.
พลาดคลิป ใหม่ๆนะ มาตอนนี้โอ้โหแล้วดูดิคนเพิ่มอย่างรัวสี่สิบสอง สี่สิบสามแล้วเหมือนข้างหน้าจะมีคนว่ะคนดู ยังไงเมื่อกี้เพื่อนผมอ่าโผล่มาแบบนี้โผล่มาแบบนี้โอ้โหเกือบตายจังหวะนี้เราต้องรีบเข้าชาร์จแล้วนะครับอือหือข้างหน้าก็มีตัว โหแล้วคือเพื่อนเล่นในไอตัวเนี้ยคือแบบว่าฮิวโคตรดีนะคนดูเออโคตรโกงไอตัวเนี้ยยังไงเมื่อกี้เพื่อนผมเห็นแถวนี้ว่ะหายไปไหนแล้ว โอ้โหวิ่งโคตรไว ยังไง โอ้อยู่ข้างบนอ๋ออยู่ข้างบนนะครับตอนนี้โดนผมเปิดไป อะไรเต็มฟ้าเลยครับเนี่ยสัตว์อะไรเต็มไปหมดเลยครับโอ้โห my god จังหวะนี้ข้างหน้ายังไงโอ้โหโดนไปสองสามเมตรเฮ้ยไม่ตายคุณดู ไม่ตายจังหวะนี้ก็ต้องรีบเข้าชาร์จแล้วล่ะ มาดิปาระเบิดไป เดี๋ยวเขาไปดัน ยังไงจังหวะนี้จังหวะนี้เรียบร้อยดาวสามไปเดโอ้โหสวยจ้าน เรียกว่าเนี่ยเซตนี้นะคุณดูเป็นเซต skill ที่โคตรโกงนะเล่นง่ายนะครับก็คือตอนนี้เนี่ยดูดิโล่ผมมีหกสิบห้าหน่วยนะครับถ้าเรากดตัวโล่อีกทีนึงก็ทำให้โล่แบบก็ทำให้เราแบบว่าถึกขึ้นนะยิงแบบยิงไม่ตายอ่ะคือแบบว่ากัน damage ได้เยอะมากนะ combo นี้ มาตอนนี้ผมได้มาสี่ kill แล้ว และข้างหน้ามีคนแบบนี้โอ้โหเรียบร้อยหมดสเตย์เฮ้ยไม่เหลือตัวเดียวเรียบร้อยความหวังของทีมตายไปแล้วครับ โอ้โหได้มาห้า kill ต้นเกมโอ้เก็บเสียง สวยสวยโอ้โห เอ เค เอา เอ เค มาก่อนนะครับ <coughs> ขออภัยคนดูด้วยนะช่วงนี้ คอยังไม่หายเจ็บดีนะครับ ก็คือผมเจ็บคอมากนะคนดูตอนแรกคือแบบว่ากะจะลงคลิปแหละ คือแบบว่ากะจะลงคลิปแล้วก็ เอ่อลงไม่ได้นะ เพราะว่าเจ็บคอ เออ อันนี้มันปืนอะไร อ๋อ ปืนใหม่ มาเราได้ปืนใหม่แล้ว พร้อมบวก พร้อมบวก มามามาโอ้โห ปืนใหม่แล้วพร้อมบวกแล้วนะครับคุณดูมันสามารถอัพเวลได้นะครับ อัพเป็นเลเวลสามนะครับ สูงสุดก็คือแบบว่ายิงโคตรรัวนะคุณดู ไอวินเชสเตอร์ วินเชสเตอร์อะไรเนี่ย ปืนเนี้ย เอาระยะใกล้ก็ได้ ระยะไกลก็ดีนะครับ เล่นได้ทุกตำแหน่ง แล้วเหมือนจะมีใครเปิดอะไรมาวะเนี่ย ไปไป โอ้โห แพทใหม่นี่โคตรน่าเล่นเลยนะครับคุณดู มา ตอนนี้เราจะเล่นเป็นเซต skill ถึกนะครับคุณดู เดี๋ยวคลิปหน้าผมจะเล่นเป็น combo ปืนนี่แล้วกันนะ ปืนวินเชสเตอร์เนี่ยแหละ เออ ใครอยากให้พี่เล่นก็คอมเมนต์ก็บอก และยังไงข้างหน้ามีตัว จังหวะนี้เจาะ ice wall รัวๆ เจาะ ice wall รัวๆแบบนี้ก็เรียบร้อยวินเชสเตอร์เก็บไปหนึ่ง kill เรียบซ้ำโอเค เราได้มาหก kill แล้ว โอ้โห แล้วเหมือนข้างหลังจะมีตัว แต่รู้สึกว่าสะกิดมากเลยนะครับ ก็มาดิ ยังไง จังหวะนี้โผล่มาดิน้องโผล่มาดิ โอ้โห เพื่อนเรายิงดาววินเชสเตอร์ ยังไง ข้างหน้าก็มีตัว มาดิ วัดเชิง วัดเชิง โอ้โห พี่ถึกกว่าว่ะน้อง โทษเท เอ้ย หลังเข้า หลังเข้า โอ้ ใจเย็นใจเย็น เกาะเกือบพังนะคุณดู จังหวะนี้เราก็ต้องเสริมเกราะกันไปก่อน โอเค ยาใหญ่เก็บมาให้หมด เอ่อได้เป็นปืนระยะไกลแล้ววินเชสเตอร์ใส่เก็บเสียงมา แล้วก็ปืนชาร์จเก็บเป็นปืนแม็กซิบมานะคนดู ไปพร้อมบวกยังไงข้างหน้ามีคนหรือเปล่า โอ้โห เพื่อนเราโดนชาร์จว่าคุณดูจังหวะนี้เราต้องรีบเข้าไปช่วยแล้ว มาดิยัด bomb แปะไปโอ้โหเพื่อนสองเม็ดลาบ โอ้โหโคตรโกงนะคุณดูเซตนี้ โอเค ถือว่าสวยอยู่นะ โอเค โอ้โห แล้วรู้สึกว่า เอ ซี ปรับใหม่ เอ้ย เอ ซี แปดสิบ มันปรับใหม่หรือเปล่าไม่รู้นะ แบบว่ายิงทีมีมีนี่ด้วยนะ มีเอฟเฟกต์ระเบิดด้วยนะครับ คนดู โคตรโกงนะเอาจริง และตอนนี้ก็คนเหลือประมาณ สามสิบ คน เฮ้ย ข้างหน้า มาดิน้องชาย มาดิ ยังไง ตอนนี้ปาดขวามาเรียบร้อย ตัวแต่แล้วก็รีบซ้ำสิครับ รออะไร โอ้โห วินเชสเตอร์ ปืนอย่างโกง โอ้โห ได้มาแปด kill แล้วว่าคนดู เกมนี้เราจะได้ที่หนึ่งหรือเปล่านะครับ ฝากกดไลค์ กด subscribe กันด้วยนะ โอ้โห แล้วเพื่อนเรา down ว่ะ แล้ววันนี้ขออนุญาตชุบเพื่อนก่อนแล้วกัน เขียวเฮ้ย ไอ้นี่มันหลอย เอส เค เอส เหรอ เดี๋ยว เรามีฮิวไหมเพื่อนเรามีฮิวโอเค โอ้โหมันเอาอะไรมาวะมาดิมาดิโอ้โหเรียบร้อยสองเม็ดแตกก็มาดิสองเม็ดแตกโอเคเรียบร้อยซ้ำยังไงแล้วแบบข้างหน้าข้างหน้าข้างหน้าโอ้โหไม่ตายคุณดูจังหวะนี้เราต้องรีบเข้าไปเล่นแล้วนะครับ โอเคดูดิมีปืนอะไรวะเนี่ยไอตัวเนี้ยโอ้ วี เอ เค เอส ไม่เอาไม่เอาปืนมันอ่อนแล้วยุคสมัยนี้มันต้องวินเชสเตอร์นะน้องๆยังไงโอ้โหแปะแปะโอ้โหขนาดเม็ดเดียวโดนไปเจ็ดสิบคนดู โกงเกินปืนอะไรครับเนี่ยอืม มา วันนี้เราต้องรีบชาร์จคนดูโอ้โหข้างหน้าคนก็เยอะ ยังไงโอ้ระยะไกลระยะใกล้มีหมดซ้ายขวาหน้าหลังแต่ที่รู้ๆเราเอาตัวนี้ก่อน ปาระเบิดไปหนึ่งแมชยังไงจังหวะนี้ขึ้นไปชาร์จกดโลมาพร้อมบวกเอ้าคนหายไปไหนวะ เฮ้ยข้างหน้าเนี่ยเนี่ยเรียบร้อยล่วงล่วง ไอ้ข้างหน้ามีคน ยังไงจังหวะนี้สวยจัดดูโอ้โหคิวไหลจัดเลย อย่างเงี้ยเราต้องรีบซ้ำนะโอเคเราได้มาสิบคิวแล้วนะครับคุณดูแล้วเมื่อกี้เหมือนจะมีตัววิ่งออกไปจากเมืองนี้นะมาดิ แล้วข้างหน้าข้างหน้าข้างหน้าโอเค สี่เม็ดลวงถือว่าแรงอยู่นะเออปืนเนี้ยก็เรียกได้ว่าแรงอยู่นะแล้วมันจะมีตัวโดดลงมาใหม่โดดมาโดดมาแบบนี้ก็เรียบร้อยดีครับ คิว ฟรี อีสปอร์ต โอเค โอ้โหได้มาสิบสองคิวแล้วนะครับคุณดู อืม อืมโอเคเอาตัวนี้ไม่เล่นปืนอะไรก็ไม่รู้ ไปเดี๋ยวเราจะขึ้นเมืองพีกันเลยดีกว่านะครับคุณดู ขึ้นเมืองพีคนะตอนนี้ก็เรียกได้ว่า คนเหลือสิบเก้าคนนะครับคุณดูผมก็ได้มาสิบสองคิวนะ โอ้โหก็ตอนนี้คือแบบว่าเสียงผมคือแบบว่าอืม เจ็บเสียงจ้า คุณดูเจ็บคอนะก็อาจจะพูดแบบว่าเสียงแบบทุ้มๆแหบๆหน่อยก็ต้องขออภัยด้วยนะครับคุณดู พอดีผมอยากลงคลิปให้คนดูได้ดูคลิปของผมไง ผมไม่ได้ลงคลิปมาห้าวันแล้วนะครับเออ มา จังหวะนี้ยังไงมีหรือเปล่ามีคนหรือเปล่าข้างหน้าซ้ายขวาหน้าหลัง ไม่น่าจะมีถ้าไม่มีคนอย่างเงี้ยเราก็จะขึ้นพีคกันเลยดีกว่านะคนดูไป let's go let's go แล้วมันจะมีตัวยิงกันนะ แบบนี้ก็คงก็ต้องเข้าไปแจมฟักหน่อยยังไง ยังไงเมื่อกี้มีคน มาดิ อ้าวเจอแล้วอยู่ข้างบนแบบนี้แบบนี้แบบนี้เรียบร้อยแตกหนึ่งโอเคสวยสวยสวยตอนนี้ต้องรีบขึ้นไปซ้ำนะครับคุณดู มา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  โอเค เรามีสายใยอยู่เราไม่ต้องกลัวเลือดเด้งรัวๆนะคุณดู ยังไงข้างหน้ายืนยืนยืนอึนยืนอึนแบบนี้ก็เรียบร้อยดีครับโอ้โห ของโค้ชดี สิบสามคิวแล้วคุณดูตอนนี้คนเหลือสิบคนแล้ว และข้างหน้าวิ่งมาแบบนี้ ลากหัว ลากหัวโอ้โหโคตรคม ลากหัวง่ายเกินโอ้ยเรียบร้อยนี่ไงวัดเชิงระยะไกลเองกับพี่มันคนละชั้น โอ้สิบห้าคิวแล้วคุณดู โคตรแรงปืนอะไรครับเนี่ย มามามาโอ้โหหลังเข้าดูดิยิงผมไม่ตายนะครับเล่นเซตถึก เซตนี้โคตรโกงนะครับลองไปเล่นกันดูได้นะครับก็สำหรับน้องๆคนไหนที่อยากจะแนะนำเซต skill combo นะก็คอมเมนต์กันมาบอกใต้คลิปได้นะครับว่าเฮ้ยพี่อยากให้เล่น skill อะไรก็คอมเมนต์กันมาบอกใต้คลิปได้นะคุณดูมาเกมนี้เนี่ยเรียกได้ว่าค่อนข้างที่จะตึงเลยนะเหลือประมาณกี่คนวะเนี่ยเก้าคน ยังไงโอ้โหเพื่อนเรายิงดาวไปหนึ่งตัวเรียบร้อยแล้วมันจะมีตัวหรือเปล่าข้างหน้ามีคนนะคุณดู ข้างหน้ามีคนจังหวะนี้โผล่มาโผล่มาโผล่มาโอ้โหไม่ตายโอ้โหดูดิเลือดโอ้โหเลือดเด้งเยอะเกินโอ้โหเพื่อนเล่น skill อะไรครับเนี่ย เคซี่ไอซ์เคซี่ oh my gosh ยังไงข้างหน้าโอเคเพื่อนเรายิงดาวไปนะคุณดู สวยเพื่อนสวยข้างหน้ามีคนหรือเปล่า อันนี้คือมันวงอะไรครับเนี่ย ทำไมหมอกมันเป็นสีเหลืองๆอะ ใครรู้คอมเมนต์ก็บอกใต้คลิปได้นะคุณดู ซื้อมาเลยโดนต้องการใช้โอเคกด skill ไปมาตามล่าหาคนนะ วันนี้ยังไงโอเค เราเปิดไปแล้วเหมือนจะมีคนอยู่ข้างหน้าว่ะแล้วดูดิยังไงเพื่อนเข้าไปเล่นเลย วันนี้เพื่อนโคตรชาร์จสายชาร์จจัดโอเคยิงดาวสวย สวยสวยสวยโอเคโอ้โหไม่ได้ kill เลย ได้มาแค่สิบห้า kill เองนะครับไป เราจะรีบเข้าวงแล้วตอนนี้ก็คือวงบีบแล้วนะคุณดู ไม่รู้ว่าคนมันแอบไปไหนหมดนะ แล้วเหมือนข้างหน้า airdrop มีคนด้วยเห็นแวบๆยังไงโอ้โหเพื่อนยิงแรงเกิน
Their flame snuffed out.
โอ้เพื่อน kill ฟรีจัดเลยอ่ะคนดู ตอนนี้เหลือสามคนแล้วนะ ต้องที่หนึ่งแล้วแหละจังหวะนี้ก็ต้องที่หนึ่งแล้วแหละ ฝากกดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับคนดูมาเกมนี้เป็นที่หนึ่งหรือเปล่าจังหวะนี้ลากหัวโดนไปเม็ดหนึ่งกลางตายโอเคสวยเพื่อนข้างหน้าข้างหน้ามีคนยังไง ยังไงตั้งไอวอลไปก่อน มาเด้เรียบร้อยหมดสเตย์อีกตัวสุดท้าย
Flame snuffed out.
ตัวสุดท้ายอยู่ไหน ออกมาให้พี่คิวซะดีๆ เออเอออ๋อเจอแล้วเจอแล้ว โอเคเพื่อนเรายิงได้ โอ้โหที่หนึ่งโอ้โหแล้วบูย่าโฉมใหม่โคตรเท่โอ้คนดูดูดิก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับเซต skill ก็ลองไปเล่นกันดูได้นะโอ้โหเรียกได้ว่าปืนใหม่โคตรโกงนะคุณดู เน่บวกมาหกสิบเจ็ดก็สำหรับคลิปนี้ผมก็ต้องขอตัวทุกคนลาไปก่อนนะครับไว้เจอกันคลิปหน้านะครับคุณดู ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ